ข้อควรปฏิบัติในครอบครัว หนึ่ง ความมีน้ำใจช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัว
มา พี่ช่วยถือนะน้องแพร
ขอบคุณมากค่ะพี่พล พี่พลเนี่ย นอกจากจะรูปหล่อแล้วยังมีน้ำใจอีกนะเนี่ย
สอง ความเสียสละให้กับคนในครอบครัว
อ้าว ตื่นแล้วเหรอลูก
ห้าม ครับแม่ แล้วทำไมแม่ต้องตื่นแต่เช้าด้วยล่ะครับ
อ๋อ ก็ไม่ต้องคอยเตรียมทำอาหารเช้าไว้ให้พ่อกับลูกไงจ๊ะ
โอ้แล้วอย่างนี้แม่จะนอนพอหรือครับเนี่ย
ถึงแม้จะนอนไม่พอ แม่ก็เต็มใจที่จะทำนะลูก ลูกก็จำไว้นะจ๊ะ นี่เป็นการเสียสละให้กับคนที่เรารักอย่างหนึ่งนะจ๊ะ
ครับผมจะจำเอาไว้ครับแม่ ฮ่าไปนอนต่อดีกว่า
สาม การรู้จักประหยัดและเก็บออม
พี่ปังครับทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ พี่กำลังช่วยพ่อแม่ประหยัดเงินอยู่นะเผื่อเราจะได้มีเงินเก็บเยอะขึ้นไง
อ่าฮะปอนทำด้วยนะพี่ปังปอนจะได้มีเงินเก็บเพื่อจะซื้อบ้านสักหลังสองหลัง
เออ นี่น้องปอน คิดจะซื้อบ้านเลยเหรือเนี่ย หืม
สี่ การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น
อุ๊ย ขนม น่ากินจังเลย
ฮ่าฮ่า ก่อนจะกินขนมควรไปล้างมือก่อนนะลูก ดูสิ โสโครกเชียว
ค่ะพ่อเดี๋ยวหนูจะรีบไปล้างมือเดี๋ยวนี้เลย